AI PC สเปค Intel Core Ultra สองร้อย วี หน้าจอเป็น OLED น้ำหนักเบาแค่ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม อีกหนึ่งโน้ตบุ๊กยุคใหม่ที่น่าสนใจมาก ๆ เลย สวัสดีครับ พบกับรายการ Real Review นะครับ ในคลิปนี้ AdminPong เนี่ยจะมารีวิวกับอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กยุคใหม่ AI PC แล้วก็เป็น Copilot+ PC แล้วก็เป็น Intel Evo Edition ด้วยกับ ASUS Vivobook S 14 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สเปคเป็น Intel Core Ultra สองร้อย วี Lunar Lake รุ่นใหม่ล่าสุดที่ล้ำกว่านะครับ ความแรงก็ได้ร้อนน้อยแล้วก็แบตนานอีกด้วย การ์ดจอ On Chip ก็แรงขึ้นด้วย Intel Arc Graphics หนึ่งสี่ศูนย์ วี มี เอ็น พี ยู ช่วยประมวลผล เอ ไอ ได้โดยเฉพาะความแรงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ TOPS เลยทีเดียว หน้าตาก็สวยงามนะครับ เหมาะเลยสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่ให้ความพรีเมียมดูดีนะครับ ในราคาที่ไม่สูงจนเกินไปนัก แต่ก็ไม่ถูกนะ ซึ่งจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นนะครับ ไปชมกันต่อกันได้เลย ในส่วนตัวสเปคเต็มนะครับของ ASUS Vivobook S 14 ตัวนี้นะครับ มีอยู่สเปคเดียวในตอนนี้ก็คือเป็น ซี พี ยู Intel Core Ultra เจ็ด สองห้าแปด วี นะครับทำงานแบบ แปด Core แปด Thread นะครับ ที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่จุดแปด กิกะเฮิรตซ์ เป็นแบบ P Core แล้วก็ แอล พี Core แบบยุคใหม่นะครับ Core เนี่ยดูแล้วอาจจะฟังดูเนาะน้อยกว่าเดิม แต่ว่าดีกว่าเดิมนะครับ โดยเป็นสถาปัตยกรรมแบบ Lunar Lake มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ On Chip นะครับ เป็น Intel Arc Graphics หนึ่งสี่ศูนย์ วี ที่ประมวลผลเกี่ยวกับงานสามมิติงานกราฟิกดีขึ้นแบบเยอะมากๆ เมื่อเทียบกับการ์ดจอ On Chip ยุคก่อนๆสำคัญเลยก็คือตัว เอ็น พี ยู Neural Processing Unit อย่าง Intel เอ ไอ Boost นะครับ สามารถทำงานได้ความแรงอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด TOPS ทีเดียว ถือว่าแรงมาก ๆ เลยทำให้ผ่านมาตรฐานเนาะของตัวแพลตฟอร์ม Copilot+ PC จากทาง Microsoft อีกด้วย ในส่วนของตัว RAM ก็สำคัญนะครับ RAM ตัวนี้เป็นแบบ Integrate นะครับ แบบ เอส โอ ซี อยู่ใน ซี พี ยู เลย ขนาด สามสิบสอง กิกะไบต์ แอล พี ดี ดี ห้า เอ็กซ์ บัส แปดห้าสามสาม เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งทำให้ในการโอนข้อมูลระหว่าง ซี พี ยู แล้วก็ตัว RAM เนี่ยดีที่สุดตั้งแต่เคยมีมา ในส่วนของตัว Storage ก็จะเป็น เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี พี ซี ไอ อี ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ เรียกว่า RAM กับตัว เอส เอส ดี เหลือเฟือต่อการใช้งานแน่นอน หน้าจอนะครับก็จะเป็น Sizing สิบสี่ นิ้ว สาม เค สองแปดแปดศูนย์ คูณ หนึ่งแปดศูนย์ พิกเซล คมชัดมาก ๆ นะครับ ภายนอกเป็น OLED นะครับ เกรดดีที่สุดเลย ในการแสดงสีสันก็ถือว่าสมจริงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แน่นอนว่ารองรับในส่วนของตัว Content เอช ดี อาร์ อีกด้วย มีความลื่นไหลนะครับ Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ และ Color Gamut ขอบเขตสีอยู่ที่ ดี ซี ไอ พี สาม แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเป็นจอที่เท่มากๆเลยทีเดียวสำหรับการเชื่อมต่อก็ครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็น Thunderbolt สี่ สอง ช่องนะครับ เชื่อมต่อไร้สายก็จะเป็น Wi-Fi เจ็ด และ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสี่ มาห้องกับตัว Windows สิบเอ็ด Home นะครับ สามารถใช้งานได้ทันทีเลย และในส่วนของตัวชุดโปรแกรม Microsoft Office Home สองพันยี่สิบสี่ ด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งาน Word Excel PowerPoint ได้ทันทีติดเครื่องยาวๆและยังในส่วนของตัว Microsoft สามหกห้า Basic ด้วยระยะเวลา หนึ่ง ปีทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งาน Cloud Storage ได้ หนึ่งร้อย กิกะไบต์ในปีแรกอีกด้วย การรับประกันก็จะเป็นแบบ สาม ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน โดย หนึ่ง ปีแรกก็จะมีประกันอุบัติเหตุ กับราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสม เอาจริงๆเนี่ยมันก็เป็นราคาที่สูงหน่อยเมื่อเทียบกับการที่เป็น Vivobook Series แต่ก็อย่าลืมว่าตัวนี้เขาใส่สุดมาทุกอย่างเลยนะครับ คราวนี้นะครับผมเองเนี่ยก็จะมาสรุปจุดให้ฟังกันนะครับ แต่ละข้อที่ผมชอบสำหรับ Vivobook เอส สิบสี่ รุ่นนี้นะครับ อย่างแรกเลยแน่นอนมันเป็นโน้ตบุ๊กที่ใช้ชิปประมวลผลรุ่นใหม่นะครับ Intel Core Ultra สองร้อย วี ที่ดีและล้ำที่สุดจากทาง Intel นะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากได้โน้ตบุ๊กที่เป็นในกลุ่มของ AI PC นะครับทำงานได้หลากหลายมี เอ็น พี ยู รุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์โดยทั้งหมดนะครับ แล้วก็จากการที่เป็น ซี พี ยู เบอร์นี้แหละนะครับทำให้มันมีประสบการณ์ใช้งานโดยรวมที่ยอดเยี่ยมนะครับ นอกเหนือจากความแรงแล้วนะครับ ก็มีเรื่องของตัวกราฟิกนะครับ Intel Arc หนึ่งสี่ศูนย์ วี ตัวใหม่ ช่วยเลยเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับสามมิตินะครับ หรือว่าในการทำงานสาย Creator ก็ตามทีนะครับ ในการ Export ไฟล์ เพราะว่าซอฟต์แวร์นะครับจะมีการดึงความแรงของตัว ซี พี ยู แล้วก็ตัว จี พี ยู เนี่ยไปร่วมด้วยอ่าคนทำงานก็ดี คนเล่นเกมออนไลน์ก็ได้ ถือว่าเล่นเกมออนไลน์ได้แบบเทียบเคียงใกล้เคียงกับพวกตัวการ์ดจอแยกเลยทีเดียว และนะครับจากการที่มี เอ็น พี ยู นะครับทำให้มันผ่านมาตรฐานแหละตัวที่เป็น Copilot+ PC นะครับส่งผลให้เราเนี่ยได้ประสบการณ์ใช้งานแบบเหนือชั้นมากกว่า เมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊กยุคก่อน หรือว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปนะครับในส่วนของตัวที่เป็น Copilot+ PC ทั้งจากฟีเจอร์นะครับ Recall ในการใช้ เอ ไอ ในการช่วยค้นหา Co-Creator ในการสร้างสรรค์นะครับ gen ภาพด้วยตัวโปรแกรม Paint ที่ดียิ่งกว่า Live Caption เป็นการแปลภาษาแบบ Real Time นะครับส่งผลให้เราสามารถดูคอนเทนต์ในโลกใบนี้ได้อย่างง่ายขึ้น โอเคแหละ ตอนนี้ภาษาไทยไม่รองรับแต่อนาคตรองรับแน่นอนนะครับ สุดท้ายกับตัว Windows Studio Effect นะครับทำให้ในการวิดีโอคอลหรือว่า meeting ของเราเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพมากกว่าเดิม และนะครับยังเป็นแพลตฟอร์มของตัว Intel Evo Edition อีกด้วยทำให้เรามั่นใจเลยว่าเรื่องของประสบการณ์ใช้งานโดยรวมทั้งหมดนะ ความแรงนะครับ การตอบสนอง แบตเตอรี่ยาวนาน จอสวย การเชื่อมต่อที่ดีที่สุด อยู่ในเครื่องนี้อย่างแน่นอน และจุดเด่นผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัวสเปคอื่นๆนะครับ แรม สามสิบสองกิกะไบต์โอเคแหละมัน on board เอาไม่ได้ แต่มันก็เหลือเฟือและใช้งานยาวๆได้อีกหลายปีเลย Storage ก็เป็น เอส เอส ดี หนึ่งเทราไบต์ก็ใหญ่โตเหมือนกัน หรือถ้าใครจะเปลี่ยนแปลงจะอัปเกรดเพิ่มเติมก็สามารถถอดของเดิมออกได้ แล้วใส่เป็นสองเทก็ทำได้นะครับ ประกันไม่หลุดด้วยสำหรับตัวหน้าจอก็ถือว่าโดดเด่นนะครับ เหนือชั้นมากกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปมากๆ ทั้ง Panel OLED ความละเอียดสูงนะครับ ลื่นไหล ใครจะเอาไปทำงานแบบมืออาชีพ สร้างสรรค์งานสาย creator ทำได้เลยนะครับ แบบส่งงานสตูดิโอระดับโลกได้เลยเนาะ หรือถ้าใครจะเอาไปดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตดู YouTube ก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่โดดเด้งโดดเด่นมากกว่าโน้ตบุ๊ก Panel ที่เป็น ไอ พี เอส แบบปกติ ซึ่งทาง ASUS เองเนี่ยก็จะใช้ชื่อว่า ASUS Lumina OLED นะครับสำหรับดีไซน์นะครับ ส่วนตัวเองผมก็ชอบมากเลย ทั้งจากฝาหลังนะครับ ภายนอกภายในดูแล้วสวยงามลงตัวมีความมินิมอล วัสดุก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ที่ไม่ใช่แค่ดูพรีเมียม แต่มีความทนทานระดับ military grade ด้วย ตกกระแทกฝุ่นละออง ความร้อนความชื้น ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่บางและเบาก็จริงนะครับ แต่ว่าก็มีความทนทานประมาณหนึ่ง ซึ่งถ้าพูดถึงความบางแล้วนะครับ สิบสามจุดเก้า มิลลิเมตร บางเวอร์เวอร์ บางโคตรโคตรนะครับ เบาแค่ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม เบามากๆเลยนะครับ แม้ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่มของตัว Vivobook ก็จริงนะครับ แต่ก็นั่นแหละ มันเทียบเคียง มันเริ่มไปใกล้ๆกับตัว ZenBook Series เขาแล้วนะ ในเรื่องของตัวความพรีเมียม ความดูดี ความเป็นไลฟ์สไตล์นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของตัวฟีเจอร์ต่างๆด้วยกันเนาะ ทั้งเว็บแคมแบบ Full เอช ดี คมชัดมากกว่า มีมาสเตอร์ในการเลื่อนปิดเปิดอีกด้วยนะครับ ทำให้ไม่ใช้ก็ปิดนะครับ ใช้ก็เปิดเพื่อความปลอดภัย และยังมีเรื่องของตัว ไอ อาร์ Camera สแกนใบหน้าอีกด้วย ทำให้เราสะดวกในการล็อกอินเนาะ ไม่ต้องกรอกรหัสแบบเดิมๆอีกต่อไปแล้ว ลำโพงเองก็เป็นของ Harman Kardon นะครับ เสียงดี เสียงดังประมาณเลย รวมไปถึงรองรับเรื่องของตัวระบบ Dolby Atmos อีกด้วย ทำให้ท่านคาดหวังว่าอยากได้โน้ตบุ๊กเสียงดีนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ แม้ว่ามันอาจจะไม่ดังมากก็ตามทีเนาะ แต่ก็เหลือเฟือและในการใช้งานแบบภายในห้อง สำหรับตัวคีย์บอร์ดก็ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่กดได้ดี กดได้ลึก และมีไฟคีย์บอร์ดนะครับ เป็นแบบไฟ อาร์ จี บี อีกด้วย เราเองเนี่ยสามารถเปลี่ยนไฟได้ เปลี่ยนสีไฟได้นะครับ แต่ก็แบบ all zone เนาะ ก็แล้วแต่คนจะปรับแต่งว่าจะเป็นสีน้ำเงิน สีขาว หรือว่าสีอื่นๆก็ตามแต่ แต่ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่ม Thin Light ที่มีไฟ อาร์ จี บี นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อเองก็ถือว่าครบครันนะ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ตที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ Thunderbolt สี่ สอง ช่องแบบ Full Function Micro เอส ดี Card Reader ช่องต่อไฟล์และใหม่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ยู เอส บี Type A อีก สอง ช่องด้วยกัน ส่วนตัวก็อาจจะเรียกว่าให้มาไม่ได้ครบหรอกเช่นพอร์ตแลนเนาะแต่เมื่อเทียบกับความบางความเบาแล้วก็เข้าใจได้ ถ้าใครอยากได้การเชื่อมต่อมากกว่านี้ แนะนำว่าให้ซื้อ ยู เอส บี C Hub มาต่อเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จากการทดสอบใช้งานจริงนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าใช้งานได้กว่าแบบ ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไปเนาะแต่ทดสอบใช้งานจริงแล้วอยู่ที่ สิบหก ชั่วโมงกว่าๆส่วนตัวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแล้ว พึงพอใจแล้วนะครับ ความร้อนด้วยนะครับ พัดลมเนี่ยหนึ่งตัวก็จริงนะครับ ได้ความแรงเท่านี้ก็จริง แต่ว่าร้อนสุดเนี่ยอยู่ที่ ซี พี ยู เก้าสิบสอง องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง ถือว่าร้อนน้อยมากๆเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊ก AI PC นะครับ Copilot+ PC Intel Evo Edition ที่ครบเครื่องครบครันมากๆเลย ส่วนตัวเนี่ยคือชอบเลย แม้ว่าราคาเนี่ยมันอาจจะสูงซะหน่อยเมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊กในกลุ่มของตัว Vivobook ด้วยกัน ส่วนข้อควรรู้นะครับ ก็มีอยู่เช่นเดียวกันนะครับ โอเคแหละ มันเป็นโน้ตบุ๊กที่มีข้อจำกัดนะครับ อย่างแรกเลยมันจะล้ำแค่ไหนนะครับ มันจะใหม่แค่ไหน มันจะเป็น AI PC แค่ไหนนะครับ แต่มันก็เป็นโน้ตบุ๊กที่เน้นความบางเบา จี พี ยู การ์ดจอแรงขึ้นก็จริง แต่ก็เป็น on board ฉะนั้นแล้วถ้าใครคาดหวังว่าจะซื้อไปเล่นเกม แนะนำว่าอาจจะต้องมองเป็นในกลุ่มของตัว TUF Gaming จะดีกว่า เหมาะสมกว่าในช่วงราคา ห้าหมื่น บาทเนี่ยคิดว่าก็น่าจะมีตัวเลือกที่เยอะเลย ต่อมานะครับก็คือตัวหน้าจอ ผมว่าจอกระจกเนี่ยมันสะท้อนแสงไปหน่อย ฉะนั้นแล้วในการจัดวางใช้งานในห้องตามคาเฟ่ก็ตามแต่ ก็ต้องระมัดระวังแสงสะท้อนกันนิดหนึ่งนะครับ และตัวเครื่องเองนะครับ มันดูดีพรีเมียมใช่แหละนะครับ แต่มันก็เป็นรอยนิ้วมือได้ง่าย อาจจะต้องพกนะครับผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ คอยเช็ดซะหน่อย เพราะว่าจับไปจับมาเนี่ยค่อนข้างแบบเป็นรอยมือติดเครื่องไปแบบตลอดเลย แต่ก็เป็นอะไรที่เราสามารถแก้ไขได้นะครับ ทดสอบใช้งานกล้องเว็บแคมแบบ Full เอช ดี นะครับ ก็ถือว่าให้ภาพที่คมชัดเลย แล้วก็จากการที่เป็น AI PC นะครับ มี เอ็น พี ยู ตัวแรงอยู่นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานในส่วนของตัว Windows Studio Effect ได้ด้วยนะครับ ในการปรับนะครับให้แบบ Auto Framing Eye Contact ก็ทำได้นะครับ แล้วก็ Background Blur ด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแล้วกันฟีเจอร์สำหรับการที่เราเนี่ยดึงความสามารถของตัว เอ็น พี ยู ออกมา และจากการที่มันเป็น AI PC แหละ มันก็สามารถใช้งานได้หลากหลายมากกว่านี้อีก แล้วแต่โซลูชันในการใช้งานของตัว เอ ไอ ของเรานะครับ ชั่งน้ำหนักเครื่องจริงกันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้า กิโลกรัม ชั่งรวมกับตัวอะแดปเตอร์ Type C นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมโอ้ถือว่าเบามาก ๆ เลย พามาดูตัวซอฟต์แวร์ Utility นะครับ กับ My ASUS นะครับ ที่เราเนี่ยจะต้องคอยมาปรับแต่งบ้างอะนะนะครับ หน้าแรกเนี่ยก็เป็นหน้า Home นะครับ เรียกว่าเป็นหน้าหลักแล้วกันเนาะ ดูเรื่องของตัว Monitoring ว่าแบตเตอรี่นะครับ ซี พี ยู โหลดอุณหภูมิ Memory เป็นไงบ้างนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว Device Setting ตรงนี้สำคัญนะครับ ไว้ปรับแต่งการชาร์จแบตเตอรี่แบบไหนแบบใดนะครับ ว่าจะแคร์ไม่แคร์แบตเตอรี่นะ อย่างเช่นถ้าเราแคร์เนี่ยเราชาร์จไฟเต็มแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอนะครับ แต่ถ้าเราคิดว่าเน้นใช้งานแบบเต็มที่เลยมากกว่าก็จะให้ชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลาเลยก็ได้นะครับ Fan Profile ก็เช่นเดียวกันนะครับ ไว้ปรับโหมดว่าจะเป็น Performance นะครับ Standard หรือว่า Full Speed ก็ทำได้เหมือนกันนะ ผมปรับเป็น Performance กันแล้วกัน แล้วก็อื่นๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้ จี พี ยู ใช้ แรม ของตัว จี พี ยู นะครับ นู่นนี่นั่น แล้วก็ถัดมาจะเป็นการตรวจสอบตรวจเช็คของตัวฮาร์ดแวร์ในเครื่องเนาะ Blue Screen Driver Error นะครับ หรือว่าการทำงานช้าเป็นต้น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซอฟต์แวร์ที่ดีเลยในการคอยเช็คลิสต์ของเรานะครับ สุดท้ายก็จะเป็นการเช็คอัปเดตตัว Windows นะครับ หรือว่าตัว Driver บางอย่างนะ ก็ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่เราเนี่ยสามารถจัดการได้ง่าย ใช้งานได้ง่ายเลยแหละ ในส่วนของตัวบททดสอบนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับ เริ่มแรกเลยพาไปดู Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม นะครับ คะแนนนะครับตัว Multi Core อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ด แล้วก็ Single Core อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ก็ถือว่าแรงตามสไตล์ของตัว Intel Core Ultra สองร้อย วี ต่อมานะครับกับ พี ซี Mark สิบ นะครับ คะแนนอยู่ที่ หกพันหกร้อยเก้าสิบสาม คะแนนนะครับ โอ้ ถือว่าคะแนนค่อนข้างสูงเลย เมื่อเทียบกันที่เป็นโน้ตบุ๊กบางเบาแบบนี้ ถัดมากับ ทรี ดี Mark นะครับ ทาง Spy คะแนนอยู่ที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบสาม คะแนน ค่อนข้างสูงนะ เรียกว่าเทียบเคียงใกล้เคียงกับตัวการ์ดจอ gaming รุ่นเริ่มต้นเลยก็ว่าได้นะ ความเร็วของตัว เอส เอส ดี นะครับ ในการอ่านและเขียนอยู่ที่ หกพันสามร้อยห้าสิบเก้า เขียนนะครับ อยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบสอง เรียกได้ว่าทั้งอ่านและเขียนเร็วแรงมากๆเลย อุณหภูมินะครับ เมื่อเราทดสอบต่อเนื่องนานทั้งตัว Benchmark แล้วก็เล่นเกมนะ อุณหภูมิถือว่าค่อนข้างเย็น ซี พี ยู นะครับ ร้อนสุดอยู่ที่ เก้าสิบสอง องศาเซลเซียส แล้วก็ จี พี ยู นะครับ ตัว Intel Arc เนี่ย หนึ่งสี่ศูนย์ วี เนี่ย ร้อนสุดจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ องศาเซลเซียส เฮ้ย ถือว่าเยี่ยมยอดเลยนะครับ ทดสอบนะครับ ใช้งานแบตเตอรี่ดู ด้วยการดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับ ลดเสียงลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ลดแสงลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ ปิดไฟคีย์บอร์ด ปรับเป็นโหมดเป็นพลังงานนะครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานที่ สิบหก ชั่วโมง สิบหก นาที โอ้ แบตยังอึดนะครับ เรียกว่าแหม่ ซี พี ยู เอ็กซ์ แปดหก ก็จริง แต่ว่าแบตเนี่ยอึด แล้วก็เหลือเฟือได้ในการใช้งาน โอเคแหละ อาจจะใช้งานจริงเนี่ยลดลงมา แล้วแต่ว่าเราอาจจะเปิดโปรแกรมหลายๆกว่านี้ แต่ก็ถือว่าน่าจะใช้งานได้ประมาณ สิบ ชั่วโมงบวกอยู่ดีนะ สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการทดสอบนะครับ ตัว Color Gamut ผ่านตัว Calibrate Display เอช แอล นะครับ ค่าความละเอียดสีนะครับ ตัว เอส อาร์ จี บี เนี่ยที่วัดได้แล้วกันเนาะนะครับ อยู่ที่สูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ จนไปถึง พี สาม เนี่ย หนึ่งร้อยสิบ แต่ว่า tune up แล้วเนี่ยก็จะตามเขาเคลมเลยก็คือ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อย แล้วก็ พี สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็นหน้าจอที่ดีมากอยู่แล้ว เพราะว่าเป็น Panel OLED นะครับ ทดสอบเล่นเกม พับ จี นะครับ ผมแบบกราฟิกแบบ Ultra เลย แล้วก็ความละเอียดเป็นแบบ หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ลื่นไหมเหรอ ก็ frame rate อยู่ที่ ยี่สิบ กว่ากว่า สามสิบ นะครับ บวกลบแล้วแต่ จี พี ยู ทำงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แรมก็ใช้ไปเกือบเกือบ สิบ กิก ก็พอเล่นได้กับการที่ภาพสวยประมาณนี้นะ แต่ส่วนตัวผมก็แนะนำว่าอยากให้ปรับกราฟิกลงมาดีกว่า เพื่อแลกกับ frame rate ที่มันลื่นกว่านี้นะครับ ลองปรับดูนะ Setting นะครับ Advanced แล้วก็ปรับเป็นกราฟิก Medium พอนะ แล้วก็ให้มัน gen แป๊บหนึ่งนะ ดูว่าจะได้ที่เท่าไหร่เอ่ย อ๋อ จากเมื่อกี้นี้อยู่ที่ ยี่สิบ สามสิบ นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่สิบ บวก ห้าสิบ นะครับ เออ ผมว่าประมาณนี้กำลังดีนะครับว่าลื่นไหลนะครับ เล่นได้นะครับ แล้วก็กราฟิกก็ยังสวยอยู่ แต่ถ้าอยากจะลองปรับให้มันลื่นไปเลยแหละ เดี๋ยวลองดูนะ ลองปรับดูนะครับ เป็น very low แล้วกัน ลองดูนะ ลองดู ลองดู อืม ถ้าใครคาดหวังอยากให้ frame rate มันลื่นที่สุดเนี่ย very low ก็ได้อยู่ที่ เก้าสิบ บวกลบนะครับ แล้วแต่คนเลย แต่ให้ผมนะ ผมว่า very low ก็ได้ ผมเน้นเล่นสนุกมากกว่า กราฟิกไม่ต้องสวยมากก็ได้นะครับ แต่นี่ก็ถือว่าดีแล้วสำหรับตัวการ์ดจอ Intel Arc นะครับ แล้วก็นิดนึง ผมเปิดโหมด Performance นะ แล้วก็ปรับพัดลมรอบสุดนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ถือว่าพัดลมค่อนข้างเงียบเลยนะ และผมก็ได้หลับไปแล้วนะครับ สำหรับเกมอื่นๆเพื่อนๆสามารถดูตามกราฟนี้กันได้เลย สรุปปิดท้ายรีวิวนะครับกับ ASUS Vivobook เอฟ สี่ ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กยุคใหม่อย่างแท้จริงของทาง ASUS นะครับ ที่มีการขยับในส่วนของตัวราคา Vivobook เนี่ยสูงใกล้เคียงกับตัว ZenBook เลยนะ แต่เราก็แลกมากับความเป็น AI PC เป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กที่ใช้ชิปประมวลผลเป็น Intel Core Ultra สองร้อย วี ตัวนี้เป็นตัว Core Ultra เจ็ด ด้วย แรมก็ สามสิบสอง เอส เอส ดี ก็หนึ่ง เทราไบต์ หน้าจอก็ OLED ตัวเทพเลยนะครับ เรียกว่าถ้าใครคาดหวังเนาะอยากได้โน้ตบุ๊กที่มันที่สุดและของสเปคของตัวฟีเจอร์ของการใช้งาน แต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นในกลุ่มของตัวที่เป็น ZenBook ก็ save เงินมาได้ประมาณหนึ่งนะ ซึ่งก็อาจจะเหมาะนะครับกับคนที่มีงบประมาณสูงหน่อยประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท ทั้ง คนที่เป็นอาจจะนักเรียนนะครับ นักศึกษาที่งบเยอะนะ หรือว่าคนทำงานในกลุ่มของอาจจะเป็นแบบเป็นเซลล์ เป็น marketing เป็น content creator ก็ได้นะครับ ที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่มันเก่งรอบด้านของจริงอะแต่ก็ไม่ได้เล่นเกมมากนัก แต่ถือว่าพอเล่นเกมได้ อย่างเช่นพวกในกลุ่ม Dota ทู พับ จี เนี่ยก็ถือว่า เล่นได้ลื่น ลื่นกว่าโน้ตบุ๊กบางเบาในยุคก่อนๆที่เคยมีมาเลยแหละ เอาละครับ ก่อนจากกันไปเพื่อนๆมีเห็นอะไรบ้างกับในส่วนของตัว Vivobook S สิบสี่ เครื่องนี้ก็สามารถมาบอกกันได้เลยว่าชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนนะครับ แต่ส่วนตัวนะถ้าราคามัน ลดลงกว่านี้หน่อย ผมว่ามันอาจจะเข้าถึงได้ง่ายกว่านี้นะครับ แต่ก็เข้าใจ ASUS นะว่ามันไหนให้ฟีเจอร์มันแน่นขนาดนี้แล้วเนาะ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด sub กด Follow กันด้วย ในคลิปนี้ Real Review AdminPong ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ